สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอัปเดตต้นกล้าอายุ 27 วันนะคะ ก่อนที่จะไปดูต้นกล้าฝั่งทางโน้นนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะมาตอบคำถามนะคะว่า กล่องแต่ละกล่องเนี่ยเราควร เจาะกี่รูดี แล้วก็เหมาะสำหรับในการปลูกอะไรนะคะ เนื่องจากว่าก็ คุณผู้ชมเห็นนะของโบเนี่ยเจาะอยู่หลายแบบนะคะ ทั้งกล่องปลาแซลมอน แล้วก็ เป็นกล่องกุ้งเองนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนของโบจะที่สวนจะเจาะอยู่2แบบด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีก็คือเป็นกล่องอนุบาลนะคะที่โบใช้ เป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ ก็คือ 48 รูนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ 48 รู 2 กล่องก็ 96 นะคะ 2 กล่องก็ 96 แสดงว่าฟองน้ำ1แผ่นเนี่ยโบใส่กล่องนะคะ กล่องอนุบาลได้2กล่องนะคะ แล้วก็ใส่ กล่องปลูกนะคะได้ 12 ใบนั่นเองนะคะ ที่โบเจาะ 48 เนี่ยเพราะว่ามันระยะห่างกำลังพอดีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าโบเอาไว้ ในกล่องนี้แค่2 อาทิตย์นะคะ หรือว่า 14 วันแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยก็เหมาะสำหรับการอนุบาลนะคะ แล้วก็การปลูกต้นหอมแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นผักสวนครัวอื่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับขึ้นช่ายเนี่ยก็อาจจะแน่นไปนะคะสำหรับขึ้นช่ายผักชีแบบ 48 รูก็อาจจะแน่นไปนะคะ เนื่องจากว่าขึ้นช่ายเนี่ย โบก็ไม่ค่อยได้ปลูกขายนะคะ ส่วนมากโบก็จะปลูกกินเองนะคะคุณผู้ชมโบก็เลยเอามาใส่กล่อง 48 รูแบบนี้นะคะ เพราะว่าโบ เอากล่องอนุบาลนะมาใช้เลยนะคะ ที่จริงถ้าสำหรับปลูกขึ้นช่ายจริงๆเนี่ยปลากล่องปลาแซลมอนเนี่ยสัก 30 33 กำลังพอดีนะคะ ก็จะได้ระยะห่างที่พอดีเนาะ 48 แบบนี้ก็จะ แน่นเกินไปนะคะคุณผู้ชมถ้าแบบคุณผู้ชมอยากเจาะเพื่อใส่ ปลูกขึ้นช่ายจริงๆนะคะคุณผู้ชม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ 48 รู แล้วก็ มีแบบ เจาะ6รูเจาะ6 8รูนะคะคุณผู้ชมเนี่ยโบก็ใช้เป็นกล่องที่ปลูกสลัดนะคะ8รูเนี่ยก็จะเป็นการปลูกสลัดนะคะตัวนี้โบเอากล่องที่ปลูกสลัดมาปลูก พวกผักสวนครัวผักแบบนี้ด้วยนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นบวบนะคะคุณผู้ชม เนี่ย โบก็ใช้แค่4รูแล้วก็ปิดอีก4รูไว้นะคะ ไม่ให้ยุงเข้าไม่ให้แสงเข้านะคะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ใช้กล่อง8รูได้นะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว ก็ใช้เหมือนกันเอากล่องปลูกสลัดมาปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ก็คือ8รูนั่นแหละ ใช้4รูแล้วก็ปิดอีก4รูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแตงกวานะคะคุณผู้ชม เป็นแตงกวา เดี๋ยวพามาดูทางสลัดบ้างนะคะ นี่เป็นสลัดโบก็ใช้8รูนะคะคุณผู้ชม ก็จะพอดีนะคะ ถ้าจะใส่ชึบตรงนี้อีก8 9 10 11เนี่ย ถ้า11มันก็จะแน่นไปนะคะ เพราะว่าผักสลัดเนี่ยมันก็จะออกเป็นทรงพุ่มบานๆออกนะคะ เราจึงเจาะแค่8รูนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เป็นต้นกล้า ต้นไม่ใช่ต้นกล้าแล้วสิ เป็นต้นผักสลัดนะคะ อายุ 27 วันก็ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ กรีนโอ๊กเนี่ยมันก็เริ่มที่จะบานออกนะคะ มันก็จะเต็มตรงนี้เลยนะคะ ถ้า 11 มันก็จะแน่นไป 15 ก็จะแน่นไปนะคะ แต่ว่าถ้าเจาะ 6 มันก็จะห่างเกินไปนะคะ ก็จะเปลืองพื้นที่นะคะคุณผู้ชม ก็เลย นิยมเจาะกันที่ 8 รูนะคะสำหรับปลูกผักสลัดนะคะคุณผู้ชม เนี่ยพวกนี้ก็8รูทั้งหมดเลย นะคะ แล้วก็มาดูทางเป็นกล่องกุ้งบ้างนะคะคุณผู้ชมกล่องกุ้งเนี่ยเจาะได้หลายแบบเลยนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้พี่โบอนุบาลต้นกล้าอยู่ ต้นกล้าของแตงกวาอยู่ก็24รูนะคะเนี่ยมาดูฝั่งตรงนี้ ปลูกสลัดนะคะ ก็จะได้ทั้ง6รูนะคะเนี่ยถ้าเป็นพวกทรงพุ่มพวกกรีนโอ๊กพวกคอสเนี่ยก็จะปลูก6ก็จะพอดีนะคะ แต่ว่าแรกๆโบซื้อมาเนี่ยโบเจาะที่8 8ก็เจาะได้ นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับปลูกมินิคอสนะคะ พวกสลัดแดงอะไรแบบนี้นะคะ ที่จริงมันปลูก6หรือปลูก8ก็ได้นะคะคุณผู้ชม ถ้ากินเองนะคะ ไม่ได้ต้องการทรงพุ่มที่ใหญ่อะไรมากมาย แล้วก็ ใส่8ไปเลยนะคะ เจาะ8ไปเลย หรือว่าจะต้องการทรงพุ่มที่ใหญ่ๆนะคะ เราก็ เจาะแค่6รูนะคะ แล้วก็ปิด หรือว่าใครได้เจาะ8แล้วก็ปิด2รูนี้ไว้นะคะ ไม่ให้ยุงไข่ใส่แล้วก็ไม่ให้แสงเข้านะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เหมาะกับการปลูกสลัดนะคะ แล้วก็จะมี 35 นะคะ 35 อันนี้ก็อนุบาลต้นกล้าก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูก ต้นหอมก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูกขึ้นช่ายก็อาจจะหนาไปนะคะคุณผู้ชม นี่ก็ปลูกได้หลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 24 นะคะ 24 เนี่ยใช้อนุบาลต้นกล้าปลูกขึ้นช่ายเนี่ยปลูกขึ้นช่ายกำลังพอดีเลยนะคะ 24 รู นะคะคุณผู้ชมกำลังดีเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 15 รูนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็น พวกผักสวนครัวอย่างเช่นเป็นพวก ต้นเปปเปอร์มินต์อะไรแบบนี้นะคะ สเปียร์มินต์แบบนี้นะคะ ก็คือผัก หอมเสริมนะคะที่บ้านโบเรียกก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นผักแพรว เป็นต้น อะไรนะกะเพรานะคะ เป็นโหระพาอย่างนี้ก็ได้นะคะ พวกนี้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็น8ก็ได้นะคะ เพราะว่าพวกนั้นมันขึ้นเป็นต้นใหญ่นะคะคุณผู้ชม มันสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมน่ะจะใช้ปลูกอะไรนะคะ ถ้าอยากได้ทรงพุ่มนะคะ อยากได้ทรงพุ่มก็เจาะห่างๆ แต่ว่าถ้าอยากได้จำนวนปลูกกินเองแล้วก็เจาะถี่ๆได้นะคะคุณผู้ชมลองดูว่า อยากจะปลูกอะไรแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยโบก็เจาะไว้หลายแบบเลยนะคะ เจาะไว้ให้คุณผู้ชมดูว่าดูหลายแบบ ที่จริงโบมีถึง45นะคะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าอยู่ตัวไหน50 15 20 25 30 35 40 45เนี่ยกล่องนี้นะคะ ใบนี้ได้45ก็ปลูกต้นหอมก็ได้ตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ ต้นจำนวนต้นที่เยอะนะคะ เพราะว่าต้นหอมมันเขาไม่ได้ใช้ทรงพุ่มอยู่แล้วนะคะ ใช้ต้นเป็นต้นเรียวๆขึ้นมานะคะคุณผู้ชม นี่ตัวนี้ก็จะได้ถี่นะคะ อนุบาลก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะได้แค่1อาทิตย์นะคะ เพราะว่าถ้า2อาทิตย์ก็น่าจะต้นใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะใส่ได้2อาทิตย์อยู่นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะใส่ได้3อาทิตย์อยู่ ถ้าเป็นต้นกล้าอนุบาลเนาะ แต่ว่า ส่วนมากแล้วเขาก็จะให้อยู่ในกล่องอนุบาลแค่ประมาณ2อาทิตย์ แล้วก็ย้ายขึ้นกล่องปลูกได้เลย ก็คือกล่อง8รูนะคะ หรือว่ากล่อง6รูนะคะ นี่แบบนี้ สำหรับระยะห่างนะคะที่เหมาะแก่การเจาะสำหรับปลูกสลัดเนี่ยของโบมีระยะห่างอยู่2อันด้วยกันนะคะ ก็คือกล่องเป็นกล่องจะแบ่งเป็นกล่องชุดแรกนะคะ ที่โบได้เจาะโบก็กะระยะไม่ถูกนะคะ ก็คือมันจะห่างเกินไปอย่างนี้ค่ะ มันก็จะติดขอบเกินไปเนี่ย เวลาที่เราวางกล่องใกล้กันเนี่ย อย่างเช่นถ้าเราวางชิดกันอย่างนี้ ตรงนี้มันก็จะระยะห่างที่ชิดกันเกินไปนะคะ ที่เหมาะเนี่ยโบ ว่าเนี่ยขยับเข้ามาอีกนะคะ ขยับเข้ามาอีกให้มันอยู่แบบกลางๆอย่างนี้กำลังพอดีเวลาที่เราวางกล่องติดกันเนี่ยทรงพุ่มตรงนี้มันก็จะได้ไม่ชนกันมากนะคะคุณผู้ชม ให้มันห่างจากขอบอีกตรงนี้ประมาณ นิ้วกว่าๆนะคะ ประมาณ3-4 เซนติเมตรนะคะ ห่างจากขอบตรงนี้กำลังดี ตัวนี้เนี่ยมันจะชิดเกินไปนะคะคุณผู้ชม มันชิดขอบเกินไป มันได้แค่ระยะห่างตรงนี้นะคะ แต่ว่าเวลาเราวางชิดกันตรงนี้มันก็จะได้ มันไม่ห่างกันนะคะ มันก็จะชนกันเหมือนเดิม มันก็จะ ใกล้กันเกินไปนะคะ แต่ว่าพอเหมาะเนี่ยก็คือแบบนี้นะคะ ก็คือห่างจากขอบ เวลาที่เรายกดูรากดูอะไรนะคะ ตัวนี้นี่จะทับรากนะคะ จะทับราก ตัวนี้เนี่ยไม่ทับรากนะคะ จะพอดีเลย ถ้าใครยังไม่เจาะก็ ดูว่าจะเจาะแบบไหนดีนะคะ นี่เห็นไหม แบบนี้นี่กำลังพอดี แบบนี้นี่ ชิดขอบเกินไปนะคะคุณผู้ชม กล่องกุ้งเหมือนกันนะคะ กล่องกุ้งเนี่ย ถ้าเจาะ8 เจาะ8แบบนี้กำลังพอดีเจาะชิดขอบไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะปลูกแค่6คุณผู้ชมซื้อกล่องมายังไม่ได้เจาะนะคะ ก็ให้ขยับเข้ามาอีกสักนิดนึงนะคะ ขยับเข้ามาอีกสักประมาณตรงนี้ห่างจากขอบประมาณสัก2เซนนะคะ2หรือ3เซนก็ได้ ฝั่งตัวนี้ก็2ถึง3เซนก็ได้ห่างออกมานะคะ ก็จะได้พอเหมาะพอดี6รูนะคะ แต่ว่าถ้าจะอยากได้8รูก็เจาะชิดขอบไปเลยก็ได้ เพราะว่ากล่องกุ้งเนี่ยมันก็ ขนาดเล็กกว่านะคะ ความกว้างนะเท่ากัน แต่ว่าความยาวนะมันไม่เท่ากันกับกล่องปลาแซลมอนนะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พามาดูว่าเจาะกล่องกี่รูดี แล้วก็เหมาะสำหรับปลูกอะไรดีนะคะคุณผู้ชมหวังว่าก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมเนาะที่กำลังซื้อกล่องมาและกำลังจะลองเจาะเองนะคะ จริงๆอ่ะทุกวันนี้เนี่ยร้านที่เขาขายกล่องเขาก็จะเจาะให้อยู่แล้วแหละก็สั่งเข้าไปว่าอยากได้กี่รูนะคะเขาก็จะเจาะมาให้เลยนะคะ ก็มีเยอะแยะทั้งในเพจทั้งในแอปต่างๆนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโบเองเนี่ยไม่ได้ขายกล่องนะคะ โบก็หาซื้อมาใช้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับนี้ก็ขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ